มีมติให้ตั้งกรรมาธิการ วิสามัญนะครับ จำนวน 20 ท่าน ดังนั้นสัดส่วนกรรมาธิการของแต่ละพรรคการเมืองเป็นดังนี้นะครับ พรรคเพื่อไทย 6 ท่าน พรรคพลังประชารัฐ 5 ท่าน พรรคภูมิใจไทย 3 ท่าน พรรคก้าวไกล จำนวน 2 ท่าน พรรคประชาธิปัตย์จำนวน 2 ท่าน พรรคชาติไทยพัฒนาจำนวน 1 ท่าน พรรคเสรีรวมไทยจำนวน 1 ท่าน ขอเชิญแต่ละพรรคการเมืองเสนอรายชื่อกรรมาธิการ ตามสัดส่วนและก็ขอผู้รับรองตามข้อบังคับด้วยนะครับ เชิญตัวแทนพรรคเพื่อไทยครับ
ท่านประธานที่เคารพผมสลันทิมสุวรรณสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเลยพรรคเพื่อไทย ขอเสนอรายชื่อคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณา ร่างข้อบังคับการประชุมสภาผู้แทนราษฎรฉบับที่พศ ในสัดส่วนของพรรคเพื่อไทยจำนวน 6 ท่านดังนี้ครับ 1. นายประยุทธ์สิริพานิช 2. นายสิงหพลดีนาง 3. นายวีรวัฒน์โอสถานุเคราะห์ 4. นายสงวนพงษ์มณี 5. นายกฤษเอื้อวงศ์ 6. นายชุมสายศรียาภัยขอผู้รับรองด้วยครับ
ผู้รับรองถูกต้องนะครับ ต่อไปเชิญตัวแทนพรรคพลังประชารัฐครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ ดิฉันนางสาวพัชรินทร์ ซำสิริพงษ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครพรรคพลังประชารัฐค่ะ ดิฉันขอเสนอรายชื่อคณะกรรมาธิการพิจารณาร่างข้อบังคับการประชุมสภาผู้แทนราษฎรฉบับที่พศสัดส่วนพรรคพลังประชารัฐ 5 ท่านดังรายนามต่อไปนี้ค่ะ ท่านที่ 1 นายอนันต์ผลอำนวย ท่านที่ 2 นายปริญญาเลิกลาย ท่านที่ 3 นายเพชรภูมิอาภรณ์รัตน์ท่านที่ 4 นายภาสกรเงินเจริญกุลและท่านที่ 5 นางกรณิตงามสุคนรัตนาขอผู้รับรองด้วยค่ะ
ผู้รับรองถูกต้องนะครับต่อไปเป็นตัวแทนพรรคภูมิใจไทย3ท่านครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพกับผมนายกิติชัยเรืองสวัสดิ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดฉะเชิงเทราพรรคภูมิใจไทย ขอเสนอรายชื่อกรรมาธิการพิจารณาร่าง ข้อบังคับการประชุมสภาผู้แทนราษฎรฉบับที่พศ ในสัดส่วนพรรคภูมิใจไทย3ท่านครับ 1. นายวิรัตพันธุมผล 2. นายสุภชัยใจสมุทร 3. นายคารมพลพรกลางขอผู้รับรองด้วยครับ
ผู้รับรองถูกต้องนะครับ ต่อไปเชิญตัวแทนพรรคก้าวไกลครับ2ท่านครับ
ท่านประธานที่เคารพผมณัฐวุฒิ บัวประทุมผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลขอเสนอรายชื่อคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างข้อบังคับการประชุมสภาผู้แทนราษฎรฉบับที่พศ ในสัดส่วนพรรคก้าวไกล2คนครับ 1. ณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิ 2. วรภพวิริยโรจน์ขอผู้รับรองด้วยครับ
ผู้รับรองถูกต้องนะครับต่อไปเชิญตัวแทนพรรคประชาธิปัตย์ครับ2ท่านครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับกับผมนายวิวัฒน์นินวัชรมณีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต2สุราษฎร์ธานีพรรคประชาธิปัตย์ขอเสนอรายชื่อคณะกรรมาธิการวิสามัญ
ใช่นี่
ร่างข้อบังคับการประชุมสภาผู้แทนราษฎรฉบับที่พศ ในสัดส่วนของพรรคประชาธิปัตย์2ท่านดังนี้ครับ 1. คุณแนนบุญธิดาสมชัย 2. คุณลังสีมารอดรัศมีขอผู้รับรองด้วยครับ
ผู้รับรองถูกต้องนะครับต่อไปเป็น ตัวแทนพรรคชาติไทยพัฒนา1ท่านครับ
ท่านประธานที่เคารพกับผมเสมอกันเที่ยงธรรมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสุพรรณบุรีพรรคชาติไทยพัฒนาขอเสนอนายณัฐวุฒิประเสริฐสุวรรณขอผู้รับรองด้วยครับ
ผู้รับรองถูกต้องนะครับ
ขอบคุณครับ
เชิญเลขาธิการอ่านชื่อกรรมาธิการครับ
ท่านประธานครับขาดเสรีรวมไทยครับ
อ๋อโทษที ต่อไปตัวแทนพรรคเสรีรวมไทยครับ1 ท่านครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพผมวิรัตวรสลินพรรคเสรีไทยพรรคเสรีไทยขอเสนอกรรมาธิการในสัดส่วนของพรรคเสรีไทยหนึ่งท่านขอเสนอนายสมชัยศรีสุทธิยากรขอผู้รับรองด้วยครับ
มีผู้รับรองถูกต้องนะครับ ต่อไปเชิญท่านเลขาธิการอ่านรายชื่อกรรมาธิการครับ
รายชื่อคณะกรรมาธิการวิสามัญ พิจารณาร่างข้อบังคับการประชุมสภาผู้แทนราษฎร
รู้สึก
ฉบับที่พ.ศ.จำนวน 20 ท่าน 1. นายประยุทธ์สิริพานิช 2. นายสิงหพลดีนาง 3. นายวีรวัฒน์ โอสถานุเคราะห์ 4. นายสงวนพงมณี 5. นายกฤษเอื้อวงศ์ 6. นายชุมสายศรียาภัย 7. นายอนันต์ผลอำนวย 8. นายปริญญาเลิกราย 9. นายเพชรภูมิอาภรณ์รัตน์ 10. นายภาสกรเงินเจริญกุล 11. นางกรณิตงามสุคนรัตนา 12. นายวิรัตพันธุมผล 13. นายสุภชัยใจสมุทร 14. นายคารมพลพรกลาง 15. นายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิ 16. นายวรภพวิริยะโรจน์ 17. นางสาวแนนบุญธิดาสมชัย 18. นางสาวรังสิมารอดรัศมี 19. นายณัฐวุฒิประเสริฐสุวรรณ และ 20. นายสมชัยศรีสุทธิยากร
ท่านสมาชิกครับ เชิญกำหนดระยะเวลาแปรยติครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพกับผมอรรถกรศิริลัทธยากรบัญชีรายชื่อพลังประชารัฐฉะเชิงเทราขอเสนอ ระยะเวลาแปรญัตติ7วันครับขอผู้รับรองด้วยครับ
รับรองถูกต้องนะครับ ท่านสมาชิกครับกรณี มีการรับหลักการแห่งร่างข้อบังคับมากกว่า1ฉบับนะครับ จะใช้ร่างข้อบังคับฉบับใดเป็นหลักในการพิจารณาในวาระที่2นะครับ เชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ กับผมอรรถกรศิริลัทธยากรบัญชีรายชื่อพลังประชารัฐฉะเชิงเทรา ขอเรียนเสนอให้ใช้ร่างของ ท่านสสอนันต์ผลอำนวยและคณะเป็นร่างหลักในการพิจารณาครับขอผู้รับรองด้วยครับ
ผู้รับรองถูกต้องนะครับมีท่าน สมาชิกท่านใดเสนอเป็นอื่นไหมครับ ถ้าไม่มีก็ถือว่า กรรมาธิการวิสามัญ นำเอาร่างของท่านอนันต์ผลอำนวยกับคณะเป็นผู้เสนอนะครับ เป็นร่างหลัก